สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะเด้อสวัสดีตอนดึกดึกก่อนนอนเนาะค่ะเนาะบ่ดึกปานใดดอกท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยจะพาพ่อแม่พี่น้อง มาตามต่อลาวพัฒนาเลขเด่นวิ่งรูดของ พี เอฟ ซี สูตรหนึ่งกับสูตรสองเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นเช้า ลง ชุดพิเศษให้เนาะค่ะเนาะยังมีคนรออยู่บ่ท่านผู้ชม ลาวพัฒนาชุดพิเศษ ยังมีพ่อแม่พี่น้อง อยากเห็นตัวเลขคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอามื้ออื่นเช้าลงให้แต่เช้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชม ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วกะอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบอย่าลืมกดติดตามไว้ท่านผู้ชมบ่มัก เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอา ก่อนหน้านี้แอดมินหนูน้อยก็ได้ว่างลาวพัฒนาไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นลาวพัฒนาเลขเด่น ของแอดมินหนูน้อยสองสูตรสูตรเลขเด่นเดินดีแล้วก็เลขติด แล้วก็เลขเด่นของพอสะแก้ว ไปสามสูตรแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งเลขเด่นของ พี เอฟ ซี กับเลขเด่นเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวงวดนี้สิกลับเข้ามาบ่ท่านผู้ชมเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนั่นงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะเนาะ เอามาเบิ่งเลขเด่นแต่ละสูตรท่านผู้ชมงวดนี้ชนกันบ่ พี่สาว เอฟ ซี สูตรที่หนึ่ง งวด ที่ผ่านมานั่นเข้าไปที่หาเก่าเด้อค่ะเด้อเข้าไปที่หาวิ่งห้ารูดห้าสายวิ่งสายรูดอย่าเพออย่าพลาดเด้อค่ะเด้อ พี เอฟ ซี สูตรหนึ่งกับสูตรสองเนี่ยท่านผู้ชม บ่มาสูตรหนึ่งกับมาสูตรสองบ่มาสูตรสองกับมาสูตรหนึ่งเนาะค่ะเนาะ พี เอฟ ซี สูตรที่สอง หลุดเด้อท่านผู้ชมหลุดนะคะ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวแอดมินหนูน้อยว่าแล้วว่าสูตรนี้บ่เคยเข้าฮอดสี่งวด เต็มที่ก็คือสามงวดเท่านั้นท่านผู้ชม งวดที่สี่หลุด คือเก่าท่านผู้ชม เอาบัดที่นี่ มาเบิ่งกันเลยเนาะคะเนาะ พี เอฟ ซี สูตรหนึ่งกับสูตรที่สองแอดมินหนูน้อยยกมาใส่กระดาษแผ่นเดียวกันเด้อค่ะเด้อ แล้วก็จะเขียน เป็นสูตรหนึ่ง สูตรสองท่านผู้ชม มันจังสิเบิ่งง่ายเนาะค่ะเนาะ เอาพี่ เอฟ ซี เลขเด่นวิ่งรูดตัวเดียวนะคะท่านใดที่มักวิ่งรูดมักตัวเดียว มาเบิ่งในคลิปนี้เด้อท่านผู้ชมเด่นวิ่งรูดตัวเดียวสูตรที่หนึ่งได้ห้าเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าสับสนเด้อค่ะเด้อเบิ่งดีๆ สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้ห้า สูตรที่สองได้เจ็ดก็คือว่าได้ตัวเก่าเด้อท่านผู้ชม สูตรที่สองเนี่ยท่านผู้ชมได้เจ็ด สูตรที่หนึ่งได้ห้า ได้เลขเด่นตัวเก่าเด้อท่านผู้ชม แอดมินหน่อยเอามาเขียนใส่กระดาษแผ่นเดียวกันแล้วท่านผู้ชมจังสิได้เบิ่งง่ายเนาะค่ะเนาะสูตรหนึ่งกับสูตรสอง พี่ เอฟ ซี แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอต่อมาก็จะเป็น เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวท่านผู้ชมงวดนี้เด่นสองตัว มาหนึ่งตัวนี่สิกลับมาบ่ท่านผู้ชมแต่ว่าเด่นสองตัวมาตัวหนึ่งนี่ บางงวดก็มาสองตัวแต่ว่าไปคนละทางเด้อท่านผู้ชม เอาเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวได้เด่นศูนย์กับแปดนะคะ มีเลขชนกันบ่ท่านผู้ชม เลขที่ชนกัน กับพอสะแก้วกับสูตรเด่นเดินดี กับเลขติด ชนกันบ่พี่น้อง สูตร พี เอฟ ซี ชนกันกับเด่นเดินดีอยู่กับคือว่าชนกันไปที่ห้าเนาะค่ะเนาะชนกันไปที่ห้าท่านผู้ชม เด่นเดินดีมีห้า สูตร พี เอฟ ซี ก็มีห้า ชนไปที่ห้าท่านผู้ชม บ่ชนกับพอสะแก้ว เลขติดบนล่างมีหกสามศูนย์ สูตรนี้ชนกันที่ศูนย์ มักตัวใดท่านผู้ชมเลขเด่นงวดนี้เฮาคือมีหลายตัวแท้ท่านผู้ชม เอาละอยู่ในนี้ละท่านผู้ชมแนวทางตัวเลขจับวินกันเอา หาเลขเด่น มาตัดออกท่านผู้ชมมักตัวใด แอดมินหน่อยมักสามเด้อท่านผู้ชมมักสาม สามกับแปด เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนี่แอดมินหน่อยมักไปที่แปดเอาไปจับใส่กับ เอาไปจับใส่กับเด่นเดินดีก็ได้เด้อท่านผู้ชม เลขสามมันชนกันหลายท่านผู้ชม ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็ลองเบิ่ง สามศูนย์ สามแปดสี่ศูนย์สี่แปดห้าศูนย์ห้าแปดเนี่ยท่านผู้ชมสูตรนี้ มันเคยจับกันได้บ่ท่านผู้ชม มันเคยจับกันได้อยู่เนาะค่ะเนาะเป็นบางงวดท่านผู้ชม ถ้าเด่นเดินดีเฮาบ่หลุดงวดนี้ก็น่าสิมีลุ้นท่านผู้ชม มันต้องจับใส่ได้กับสูตรใดสูตรหนึ่งล่ะท่านผู้ชมนั่นนี่ สามห้า สามเจ็ด สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ดเด้ท่านผู้ชมก็จับได้ สูตรนี้เดินดี ยึดสูตรนี้เป็นหลักเด้อท่านผู้ชมยึดสูตรนี้เป็นหลัก อ่ะคุณพ่อคุณแม่ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สิเอาสูตรใดจับใส่สูตรใด แต่ว่าแอดมินหนูน้อยมัก สูตรลาวพัฒนาเด่นเดินดี กับสูตรเนี่ยท่านผู้ชม จับใส่กัน คลิปมืออื่นเช้าท่านผู้ชมเจอกัน ลาวพัฒนาชุดพิเศษ กับของสาวเยอรมัน เด้อท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อเลขเด่นแต่ละสูตรงวดนี้ สิมีเฮบ่ท่านผู้ชม สิเข้าป่าเข้าดงบ่ เลขชุดพิเศษนะท่านผู้ชม ไปเข้าทางอุบลสองงวดแล้วเด้อค่ะเด้อตั้งแต่หลุดมาสองงวดกลับไปเข้าทางอุบล ดักไว้ทั้งสองทางดีบ่ท่านผู้ชมหกหางนั่น อุบลทางหนึ่งกรุงเทพทางหนึ่งดีบ่ท่านผู้ชม หรือว่าจังใด หรือว่างวดนี้สิเข้าทางเฮาท่านผู้ชม ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสีมาตัวใดสีโศกสีมานบ่ท่านผู้ชมเอาจังใดก็ขอให้ได้โชคได้หมาน เนาะค่ะเนาะขอให้กลับมาทางกรุงเทพ ถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจจะ สั่งสบู่กาแฟยาสีฟันอยากจะลองใส่ลองทานเนาะค่ะเนาะสบู่กาแฟยาสีฟันโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ ล้างหน้าถูตัวได้กลิ่นหอมฟองเยอะแพ็คละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนกับเขาชะงมนะคะโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใส ขาวชะงมบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะแล้วก็ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ แอดมินหนูน้อยมียาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อท่านผู้ชม ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะสำหรับยาสีฟันเดี๋ยวเอาตัวอย่างให้เบิ่งท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมยาสีฟันจะเป็นหลอดแบบนี้นะคะเด้อ แล้วก็มีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนำท่านผู้ชม ยาสีฟันหลอดใหญ่นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ หลอดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กาแฟกล่องละ สองร้อยหกสิบ บาท บรรจุในกล่อง สิบห้า ซองนะคะ ราคา สองร้อยหกสิบ บาท ส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยด้วยค่ะเด้อ สำหรับกาแฟกับยาสีฟันเด้อท่านผู้ชม สั่ง สองชิ้นขึ้นไป จังส่งฟรีเด้อค่ะเด้อ ถ้าสั่งชิ้นเดียวก็คือ เสียค่าส่งเอง สบู่สั่งแพ็คหนึ่งส่งฟรี มีแต่กาแฟกับยาสีฟันท่านผู้ชม สั่งสองชิ้นขึ้นไป แอดมินหนูน้อยถึงจะส่งฟรีเด้อค่ะเด้อ ต่อมาแอดมินหนูน้อยมี มีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำมานำเสนอท่านผู้ชม หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ เผื่อมีคนสนใจท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นยูคอลลาเจนนะคะ ยูคอลลาเจน อันนี้เหมาะสำหรับท่านใดที่ ปวดตามข้อตามเข่าตามกระดูก กระดูกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเด้อท่านผู้ชม อ่า ย่ำยาง ย่ำเดิน คุณพ่อคุณแม่ แอดมินหนูน้อยมียูคอลลาเจนมานำเสนอเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นอาหารเสริมท่านผู้ชม ใช้ชงดื่ม ผสมน้ำดื่มท่านผู้ชม กระปุกละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ลืมราคาท่านผู้ชม สี่ร้อยห้าสิบ หรือ สี่ร้อยเก้าสิบ บุ จื่อบ่ได้ เดี๋ยวถามราคาเขาใหม่ก่อนท่านผู้ชม แต่ว่าน่าจะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนี่แหละท่านผู้ชม ส่งฟรีนะคะ กระปุกหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี เดี๋ยวท่านผู้ชมราคายังบ่แน่นอนปานใดเด้อค่ะเด้อ บ่รู้ว่า สี่ร้อย หรือห้า บ่รู้ว่า สี่ร้อยห้าสิบ หรือว่า สี่ร้อยเก้าสิบ ท่านผู้ชม ถามน้องอีกก่อน มันเป็นของน้องท่านผู้ชม มาโฆษณาให้น้องน้องขายอยู่ เป็นยูคอลลาเจนนะคะ ท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่าด้วยค่ะเด้อ ปวดตามข้อตามเข่าตามกระดูกเนี่ยท่านผู้ชม หากท่านใดที่สนใจก็ลองโทรมาสั่งไปทานเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เหมาะสำหรับ ท่านใดที่ปวดตามข้อตามเข่านั่นล่ะท่านผู้ชม เอาสุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ ขอให้โชคให้มานให้ปังทุกทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ